สวัสดีค่ะ อ๋อ สวัสดีอีกรอบหนึ่งเด้อ เห็นบอกบรรยากาศด้านข้างของคุณครูนะคะ ไถไฮ่ไถนา ไถนาหว่านข้าวแล้วได้พี่น้องเอ้ย ฝนตกสองสามมื้อติดกัน หญ้าก็ขึ้นเขียวขจีนะคะ กำลังขึ้น ข้าวที่พ่อแม่เอฟซีหลายๆ คนเพิ่น เนาะ ทางบ้านทางหยังเฮาเพิ่นหว่านไว้ก็กำลังขึ้นกำลังงอก โอ้ย ดีใจคือสิได้กินข้าวแล้วแหม <laughs> โอ้ย แล้งหลาย แล้งหลาย เดือนพฤษภาคมก็เป็นเดือนแห่งความสุขเด้ เพราะว่าเป็นวันเกิดนะคะ เป็นวันเกิดในครอบครัวได้ เป็นวันเกิดครอบครัวได้ เพราะว่าจะเป็นครูมุกนะ ครูแม่เหมียว แล้วก็ลูกสาวเนาะ ว่ากันเกิดเดือนพฤษภาคมนำกันเบิดสุผู้สุคน <laughs> เห็นบ่ พุ้นน่ะ ไฮ่นาทางข้างๆ เพิ่นหว่านข้าวหว่านน้ำไว้ โอ้ สิได้กินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนก็ฝนตกนะคะ อากาศชุ่มฉ่ำหัวใจ ภาวนาให้มันสดชื่นเย็นสบาย ผู้บ่าวน้อยภูพานกลับมาบ้านก็สิได้เห็นทุ่งเห็นนางามๆ แน่เนาะ แต่ <laughs> มื้อเพิ่นมาแสดง อย่าให้ฝนตกได้ คันซั้นมันสิพบอุปสรรคอันยิ่งใหญ่ของคุณครูแมวเหมียวได้นี่ โอ้ย คันแม่นฝนตกนี่คิดภาพบ่ออกเลยเด้ แบกอันช่อดอกไม้ไป พวงมาหลอกมาลัย ตือตาแอะไปเนาะ <laughs> มาสร้างว่าสร้างเปลี่ยนแท้เนาะค่ะเนาะ เอา ก็ให้มันเย็นซะก่อนตอนนี้นะคะ ถึงมื้อนั้นก็ต้องจั่งใดล่ะ หาวิธีการได้เนาะ วางแผน ฝนตกสิเฮ็ดจั่งใดเด้ ว่าซั่นเนาะ รถก็สิได้คงได้เคลียร์ได้ของเต็มหลังรถอาญะอยู่ เพราะว่ารถของคุณครูก็จะเป็นสำนักงานอีกสำนักงานหนึ่งเด้ อุปกรณ์การเรียน เสื้อผ้า <laughs> เตรียมไปงานนั้นงานนี้ตลอดตลอดเลย โอ้ย นะคะ ก็เลยมาทักทายอีกรอบหนึ่ง หลายๆ คนก็คิดฮอดไฮ่ คิดฮอดนา คิดฮอดเฮือนฮอดซาน ส่งเงินเมือทางบ้านให้ไปหว่านข้าวเด้อว่าซั่น <laughs> เดี๋ยวนี้บ่แม่นชาวนามืออาชีพเด้ ชาวนาตามหน้าที่ว่าซั่นเด้ เพราะว่าบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดนาคือสมัยตะกี้เนาะ สมัยตะกี้นี่คือลงไฮ่ลงนาหมอลำก็ปิด แม่นบ่ ปิดวง เพื่อให้แดนส่งแดนเซอร์นักแสดงเขาไปเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนา คุมื้อนี้บ่แม่นแล้วบาดนี้นะคะ ไฮ่นาเขาเจ้าก็จ้างเอาเนาะค่ะ ใส่เครื่องมือทันสมัยขึ้น หว่านก็บ่ต้องใช้มือแล้วคุมื้อนี้ ใช้เครื่องหว่าน มันจะมีการหว่านที่สม่ำเสมอนะคะ ไถเมื่อก่อนก็ใช้งัว ใช้ควายเนาะ ไถนาว่าซั่น คุมื้อนี้ก็ใช้รถเหล็กแล้ว ควายเหล็กล่ะค่ะ เกี่ยวข้าวเมื่อกี้แต่เก่าก็ลงแขกเกี่ยว คุมื้อนี้รถคืนเดียวก็แล้วนะคะ ชั่วโมง 2 ชั่วโมงนี่ข้าวแล้วเบิดทุ่งนะคะ นี่คือพัฒนาการการเติบโตของวิถีของชาวนา เพราะฉะนั้นพวกเฮาก็เอา บ่ว่ามีหยังเปลี่ยนแปลง หลายๆ สิ่งหลายอย่าง เฮาก็ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง บางคนบอกบ่เคยมอบเงินให้มาลัยให้ศิลปินจักเทื่อ เฮาบ่ได้มอบตะกี้ เพราะว่าเฮาบ่ได้เบิ่งหมอลำ เฮาบ่ได้ไปหน้าเวทีค่ะ ทุกมื้อนี้บ่ต้องไป เฮาก็สามารถโอนเงินมาลัยออนไลน์ได้ <laughs> โลกมันเปลี่ยนไปนะคะ ใจมันก็เปลี่ยนแปลงนะคะ พฤติกรรมเฮาก็เปลี่ยนไปคือกันนะคะพี่น้อง ก็ต้องยอมรับในการเปลี่ยนแปลงที่มันทันสมัย ถืกตั๋วถืกต้ม ซื้อของออนไลน์ก็พ้อดูคือกัน ครูแมวเหมียว <laughs> นะคะ คือมีเบิด ซื้อของบ่แม่นแต่บ่ตรงปกได้ ได้คนละอย่าง สั่งเสื้อ ได้อันผ้าขี้ริ้วมาก็มี โอ้ยนะคะ สั่งเสื้ออย่างงามเป็นผ้าเสื้อมือสองผ้าขี้ริ้ว โอ้ย จั่งเป็นเนาะ มีเบิดซุแนวนะคะ หรือบางทีอย่าบางอย่างสั่งไปของก็บ่ได้ จั่งซี้ก็มี โอ้ย สิเว้าจั่งใดเนาะค่ะ ฮอดนั้นมาก็เอาให้เพิ่นเป็นหยังก็ เป็นบาปเป็นเวรของเพิ่นไปเสียเนาะ เพิ่นเกิดมาทุกข์ยากลำบาก หาตั๋วหาต้มหมู่ จักสิเฮ็ดจั่งใด มันแก้นิสัยเขาเจ้าบ่ได้ ก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเขาเด้ เฮาก็ถือว่าเฮาซอยเขาไปซะ ทำบุญทำทานไปให้คนทุกข์คนยาก <laughs> จิตใจเขาจะได้เป็นกุศลในภายภาคหน้าเนาะ เอา ก็มาเว้ากันม่วนๆ ซื่อๆ แล้วคุณครูก็ได้ มื้อนี้วันจันทร์ เอ้ย วันจันทร์ วันพฤหัสบดี เปิดเทอมใหม่ 16 พฤษภา ตื่นเต้น ฟ้าวไปแต่เช้าแต่เช้า ไปหยัง ไปเบิ่งเด็กน้อยเด็กเล็กเด้ค่ะ นักเรียนหน้าตาปลอไปแลแบบใดเด้ ทุกคนก็ตื่นเต้น บ่ว่าจะเป็นนักเรียน บ่ว่าจะเป็นคุณครู ตื่นเต้นมาปั๊บ ฟ้าวมาโรงเรียน แต่ว่าอยากไปโรงเรียน แต่ไม่อยากทำการบ้าน ว่าซั่น <laughs> โอ้ย มีเบิดทุกอย่างแหละค่ะพี่น้อง อาชีพใดก็เมื่อยคือกัน อย่าว่าแต่เป็นคุณครูสบายมีปิดเทอม ตั้งแต่ปิดเทอมมาคุณครูแมวเหมียวก็ยังไปโรงเรียนอยู่ เพราะฉะนั้นก็บ่ได้สบายเกินกัน โชคดีเด้อค่ะทุกท่านนะ เดี๋ยวเริ่มต้นการทำงานใหม่ๆ คุณครูก็สิเจ้านะคะ ถึงในเมืองแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ครูแมวเหมียวติด นี่โรงเรียนนะ ด้านซ้ายมือนี่เห็นตึกแล้วค่ะ รถติดอยู่กระบวนการตั้งแต่ออกมานี่ป๊าดนะคะ ดูขับกึจึกกึจึกกึจึกไปแบบนี้แหละ ประมาณนี้แหละนะคะ อันนี้อยู่ข้างโรงเรียน กำลังจะเลี้ยวเข้าโรงเรียนนี่แหละนะคะ วันนี้วันแรกแต่เช้าเลย ใครๆ ก็มาส่งลูกส่งหลาน ครูก็ฟ้าวคือกัน นักเรียนก็ฟ้าวคือกันนะคะ นู่น หมายเลข 4 อาคาร 4 ล่ะ คุณครูจะสอนอยู่ที่อาคาร 4 หมายเลข 4 นะ แต่อาคารที่ขวางด้านหน้านะคะ <laughs> ขึ้นตึก 1 2 3 4 แต่ว่าห้องสำนักงานที่นั่งประจำก็อยู่อาคาร 1 ก็ย่างย้อนกันมา ก็จะเป็นบรรยากาศจึกๆ จักๆ แบบนี้นะ <laughs> ตอนเช้า <laughs> มื้อนี้เป็นมื้อแรก ตื่นเต้นสุผู้สุคนนะคะ ให้กำลังใจคุณครูนำกัน ให้กำลังใจนักเรียน ให้กำลังใจลูกหลานเด้อ มาทำงานวันแรก เพื่อสิได้เข้าโรงเรียนนะคะ เอา เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งค่ะ ให้กำลังใจคุณครูนะคะ
คนส่งสายใต้พาใจร้าวร้อน เมื่อคราได้พบบังออน สาวคนงามอยู่ที่ท่ารถ น้องส่งยิ้มหวาน น้องครานสวยงามหมดจด พี่คนขับรถ น้องขายตั๋วอยู่ที่สถานี รถทัวร์สายใต้เคลื่อนไกลออกมา จากไกลไปแล้วลับตา คิดถึงแก้วตาที่อยู่ทางนี้ เพียง 2-3 วัน ดูเนิ่นนานจากกันเป็นปี จากไกลกันไปหลายลี้ หนุ่มรถทัวร์หัวใจอาวรณ์ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ที่จริงเป็นสิ่งคู่กัน เปรียบเปรยเหมือนเธอกับฉัน สวรรค์บันดาลคู่กันแน่นอน คนงามขายตั๋ว ส่วนพี่ชายโซเฟอร์ปอนปอน รักกันไม่สั่นไม่คลอน หวังร่วมเคียงหมอนชั่วนาตาปี รถทัวร์เทียบจอดสถานีที่หมาย ฝากข่าวไปถึงสามวัย ดูแลหัวใจพี่ชายให้ดี ทำตกหล่นไว้ที่สายใต้ในสถานี ฝากน้องช่วยดูให้ที เพราะใจดวงนี้ภักดีกับเธอ รถทัวร์สายใต้เคลื่อนไกลออกมา จากไกลไปแล้วลับตา คิดถึงแก้วตาที่อยู่ทางนี้ เพียง 2-3 วัน ดูเนิ่นนานจากกันเป็นปี จากไกลกันไปหลายลี้ หนุ่มรถทัวร์หัวใจอาวรณ์ ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ที่ จริงเป็นสิ่งคู่กัน เปรียบเปรยเหมือนเธอกับฉัน สวรรค์บันดาลคู่กันแน่นอน คนงามขายตั๋ว ส่วนพี่ชายโซเฟอร์ปอนปอน รักกันไม่สั่นไม่คลอน หวังร่วมเคียงหมอนชั่วนาตาปี รถทัวร์เทียบจอดสถานีที่หมาย ฝากข่าวไปถึงสามวัย ดูแลหัวใจพี่ชายให้ดี ทำตกหล่นไว้ที่สายใต้ในสถานี ฝากน้องช่วยดูให้ที เพราะใจดวงนี้ภักดีกับเธอ